ในคลิปนี้เรามาเริ่มปรับพื้นฐานกับวิธีการหากลุ่มเป้าหมายกันดีกว่า เนื้อหาในคลิปนี้จะค่อนข้างเข้มข้นหน่อย ขอให้ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ ก่อนอื่นผมขอพูดภาพรวมก่อนครับว่า ผู้ใช้งาน Facebook ในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ ล้านบัญชี และเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าใครอยากจะมาเป็นคนซื้อของเรา ในคลิปนี้จะใช้ทฤษฎีง่ายๆ แต่ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าการจะได้มาซึ่งกลุ่มเป้าหมายของระบบ Facebook เนี่ย เขามีแนวคิดยังไง หรือมีวิธีการจัดการกับกลุ่มผู้ใช้งานยังไง โดยหน้าที่ของเรานั้นคือการตั้งสมมติฐาน และนำสมมติฐานนั้นมาวิเคราะห์ เจาะลึก และทดลองให้ตรงจุด เพื่อความคุ้มค่ากับต้นทุนค่าโฆษณา ก่อนจะเริ่ม เรามาสะกดจิตตัวเองให้เชื่อให้ได้ก่อนว่า ทุกอย่างขายได้ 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 สินค้ามีมากมายหลายสิ่งในโลกนี้ ตั้งแต่ระดับรากหญ้า จนไปถึงระดับองค์กรใหญ่ ซึ่งในแต่ละสินค้านั้นมีความสำคัญในตัวของมันเอง ถ้าเล็บยาวก็ต้องใช้กรรไกรตัดเล็บ ถ้าผมยาวก็ต้องตัดผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดก็แตกต่างกัน สินค้าตัวเล็กตัวน้อย ล้วนมีกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ หน้าที่ของเราคือการหากลุ่มเป้าหมายนั้นให้เจอก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าเราหากลุ่มเป้าหมายไม่เจอ ก็เท่ากับว่าเราเหวี่ยงเงินทิ้ง เพราะว่าคอนเทนต์ที่เราแสดงออกไปน่ะ มันจะไปแสดงกับคนที่ไม่ได้สนใจในสินค้าของเรา ขอให้อดทนและใจเย็นกับขั้นตอนการทดลองกลุ่มเป้าหมายนี้ ตอนนี้ขอแค่พูดเกริ่นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าจะต้องอดทนกับมันยังไง ปรับตัวตามอัลกอริทึมของระบบ อัลกอริทึมคืออะไร คือกระบวนการทำงานของระบบที่จะปรับเปลี่ยนและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ผมขอให้ทำใจยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไว้ล่วงหน้าได้เลยครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งเนี่ย จะกระทบกับการยิงโฆษณาของเรา ติดตามผลลัพธ์เป็นประจำ ในกรณีที่หากลุ่มเป้าหมายที่ใช่เจอเรียบร้อยแล้ว สินค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า วันหนึ่งเกิดลูกค้าหายไป สินค้าขายได้น้อยลงครึ่งหนึ่ง ผมว่าต้องช็อกแน่นอน ต้องติดตามผลตรวจสอบอยู่เสมอว่า กลุ่มเป้าหมาย หรือระบบโฆษณานั้น มีข่าวการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม มีการเปลี่ยนอัลกอริทึมอะไรไหม หรือว่ามีการตัดกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มออก หรือยุบรวมกันกับชื่อกลุ่มเป้าหมายอื่น ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตและติดตามผลอยู่เรื่อยๆ ว่าโฆษณาของเรามันยังทำงานได้ดีอยู่หรือไม่ ความยากของการหากลุ่มเป้าหมายทำให้จิตใจท้อถอย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เราต้องเยียวยาจิตใจของตัวเองด้วยตัวเองให้ได้ ความนอยต่างๆ ความไม่อดทน และความไม่ปรับตัวตามอัลกอริทึมของ Facebook จะทำให้เกิดความท้อใจและเลิกขายสินค้าไปได้ง่ายๆ เรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันดีกว่า มีขั้นตอนสั้นๆ ที่ตกผลึกจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมา เราค่อยๆมาเริ่มกันไปทีละข้อครับ ข้อแรกคือ ควรเข้าใจสินค้าก่อน เราเป็นเจ้าของสินค้า เราต้องเข้าใจสินค้าของเราให้มากที่สุด รู้ทุกซอก รู้ทุกมุมของสินค้า มันมีไว้ทำอะไร เพื่อใคร มีความพิเศษยังไง สมมุติว่าถ้าสินค้าของเราซ้ำกับร้านอื่นๆ เราควรที่จะนำเสนอคอนเทนต์ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป โดยใช้เทคนิคในคลิปวิธีการสร้างคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ หรือว่าจะใช้วิธีการจัดโปรโมชั่นเรียกลูกค้าให้ดูน่าสนใจ นำเสนออย่างง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อน ถ้าลูกค้าถามอะไรเรากลับมา เกือบทุกคำถามเราต้องตอบกลับไปได้ ข้อถัดมาคือจินตนาการ ไม่ต้องไปถามใครให้ยุ่งยาก แรกๆ ก็เอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน ว่าถ้าสินค้าตัวนี้ ราคาเท่านี้ เป็นตัวเราเองน่ะ เราจะเลือกซื้อมันหรือยัง ถ้ายังรู้สึกไม่มั่นใจ ก็ค่อยไปถามคนใกล้ตัวว่ารู้สึกกับสินค้านี้ยังไง จินตนาการต่ออีกว่า ลูกค้าจะอายุเท่าไหร่ เป็นกลุ่มตลาดวัยรุ่น วัยเริ่มทำงาน หรือวัยคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก หรือว่าเป็นวัยสูงอายุ ตรงนี้เราก็ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนได้ สมมุติสินค้าเป็นของเล่นเด็ก สำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องจินตนาการนั้น จะเล็งไปที่คนใช้ Facebook อายุ สิบสาม ปีใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะเรามองกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเจาะจงเกินไป เราต้องเดินถอยออกไปอีกหนึ่งก้าว เพื่อที่เราสามารถมองเห็นภาพที่กว้างขึ้น ว่าถ้าของเล่นเด็ก เด็กไม่สามารถซื้อได้ด้วยกำลังทรัพย์ของตัวเองอย่างแน่นอน ยิ่งช่วงอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีแล้วเราก็ยังถือว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เริ่มหารายได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล็งกลุ่มเป้าหมายไปที่วัยคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็กแทน น่าจะตรงจุดมากกว่า จินตนาการต่อว่า เพศไหนที่จะเหมาะกับสินค้า แต่ว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม ก็มีโอกาสในการซื้อสินค้าทั้งนั้น คนเราไม่ได้ซื้อสินค้าให้ตัวเองก็มี อาจซื้อเป็นของขวัญให้คนอื่น ในวาระหรือวันพิเศษต่างๆก็ได้ ต่อมาทำเลที่ตั้ง ถ้าจะขายในประเทศไทยก็เลือกแค่ประเทศไทยครับ แต่ถ้าจะระบุไปในแต่ละจังหวัดไปเลยก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันอีกทีในคลิปที่สร้างโฆษณา ต่อมาจินตนาการต่อว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเขามีความชอบพิเศษ มีวุฒิภาวะหรือความสนใจประมาณไหน ข้อนี้จะแอบยากนิดนึงครับ ขอเล่าก่อนว่า Facebook นั้นได้รวบรวมตัวเลือกต่างๆไว้อย่างมหาศาล ใครชอบอะไร ใครจบการศึกษาจากที่ไหน ใครชอบเตะฟุตบอลหรือชอบกีฬาอะไร หรือว่าใครเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ข้อมูลที่ยกตัวอย่างไปนั้น Facebook รู้เกือบจะทั้งหมด ไม่ใช่เพราะว่า Facebook เดาสุ่มหรือว่ามั่วขึ้นมาเองนะ ตัวเรานี่แหละ ที่เป็นคนบอก Facebook เอง การกดไลค์โพสต์ตามเพจต่างๆที่เราชอบ การเช็คอินร้านคาเฟ่ ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารไทย หรือตอนที่เราใช้มือถือเล่น Facebook ระบบจะรู้และเก็บข้อมูลไว้ทุกอย่าง แล้วก็จะนำพวกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปจัดตามหมวดหมู่ เพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายให้กับระบบโฆษณานี่แหละครับ ซึ่งผู้ใช้ Facebook ทั้งหมดจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มต่างๆตามที่ระบบกำหนด และเราก็จะเห็นโพสต์ขายของต่างๆที่อยู่บนหน้า Facebook เป็นไปตามความชอบของเรา ถัดมาหลังจากได้วิเคราะห์อายุ เพศ ทำเลที่ตั้ง ความสนใจต่างๆแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ใช้ความอดทนมากที่สุดกันแล้วครับ เราจะนำสมมติฐานทั้งหมดที่ได้วิเคราะห์ไว้ มาใช้ในการยิงโฆษณาจริง บางคนวิเคราะห์ได้ตรงจุด ทดลองครั้งเดียวแล้วก็สำเร็จก็มี แบบนี้ก็ไม่น่ากังวลอะไรมาก แต่ถ้าทดลองแล้วลูกค้ายังไม่ทัก ขายยังไม่ได้ ไม่มีใครสนใจ ตรงนี้ขอให้อดทน อดทน และอดทนเท่านั้นครับ เพราะว่าความนอย ความท้อได้เกิดขึ้นแล้ว มันจะท้อเพราะว่าขั้นตอนนี้มีการลงทุนด้วยเงินจริง ลองพักหายใจสักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆกลับไปวิเคราะห์ใหม่ ปรับช่วงอายุ ปรับขนาดของกลุ่มเป้าหมายให้แคบลง แล้วลองดูกันอีกที การยิงโฆษณาในขั้นทดลองนี้ อย่างน้อยๆ อยากให้กำหนดต้นทุนสักวันละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทครับ ถ้าต่ำกว่านี้ Facebook อาจจะยังไม่ได้แสดงศักยภาพอะไรให้เห็นผล ข้อสุดท้าย รอดูผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายที่ทดลองนั้นใช้ได้ ต้องมีคนทัก คนคอมเมนต์ หรือว่าปิดการขายได้ แต่ถ้าไม่มีลูกค้าทัก ไม่มีคอมเมนต์ คุณสามารถปิดโฆษณานั้นได้เลยครับ แล้วกลับไปปรับสมมติฐานใหม่ เริ่มทดลองใหม่ ขออย่างเดียวขอให้อดทน อย่าท้อในขั้นตอนนี้ไปซะก่อน คนอื่นเขายังขายกันได้เลย แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ เราต้องอดทนครับ ลองสักตั้งนึง ถ้าไม่ไหวก็พัก แล้วค่อยเริ่มใหม่ มันต้องมีสักวันที่เราจะทำสำเร็จ เป็นกำลังใจให้นะครับ